สวัสดีครับทุกคนก็กลับมาเจอกันแล้วนะฮะกับรายการ Ghost Goal Analysis นะครับรายการที่เราจะมาวิเคราะห์ประตูต่างๆในอดีตกันนะครับซึ่งก็ตอนนี้เป็นตอนที่ 3 ของรายการนี้แล้วเนาะก็นิดนึงแล้วกันนะครับเผื่อใครยังไม่เคยดูรายการนี้เลยนะก็จะเล่าให้ฟังสั้นๆว่ารายการนี้นะครับเป็นรายการที่ผมจะหยิบยกนะเอาประตูต่างๆในอดีตที่น่าสนใจนะครับเอามาวิเคราะห์กันในแบบยุคใหม่สมัยใหม่เนาะเพราะว่าแบบจริงๆทีมเราอาร์เซนอลเนี่ยนะครับมันก็มีหลายประตูที่สวยๆเนาะทั้งการเข้าทำต่างๆมากมายที่เราเนี่ยอาจจะจำได้ว่าใครยิงยิงเกมไหนแต่ในเรื่องของรายละเอียดเชิงลึกเข้าทำยังไงมีใคร assist มีใครเริ่มต้นมาตั้งแต่แรกบ้างตรงนั้นเนี่ยมันอาจจะถูกลบเลือนไปก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยตรงเนี้ยมันน่าสนใจนะเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยเรามีการวิเคราะห์กันเยอะใช่ไหมอาร์เซนอลเข้าทำอย่างนั้นอย่างนี้มีตัว off the ball อย่างนั้นอย่างนี้แล้วสมัยก่อนล่ะมันมีหรือเปล่าผมก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยน่าสนุกดีก็เลยเอามาวิเคราะห์ให้ฟังกันนะครับในวันนี้ก็จะเป็นประตูของเอมิล สมิธโรนะครับโอเคถ้าใครอยากฟังกันแล้วนะครับก็ฝากนิดนึงนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับขอคนละ1ไลค์1แชร์นะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับนะ เข้าสู่เนื้อหาการวิเคราะห์นะครับนะอย่างที่ได้บอกไปนะครับว่าเกมนี้เป็นเกมที่อาร์เซนอลเรานะครับเจอกับเชลซีในปี 2022 นะครับจนกระทั่งมาถึงในเกมนี้นะครับเกมนี้เป็นเกมที่เราเจอกับเชลซีเนาะแล้วก็ไปเยือนสแตมฟอร์ดบริดจ์ด้วยนะครับจังหวะนี้นะครับมันเริ่มจากการที่เราเซตบอลจากแดนหลังเหมือนเดิมเลยนะในยุคนั้นเนี่ยอาร์เตต้าพยายามจะให้ทีมเราเนี่ยพยายามเซตบอลจากแดนหลังขึ้นมาเนี่ยเยอะมากๆนะครับหรือที่เรารู้จักกันในวิธีการที่เรียกว่าขุดบ่อล่อปลาเนาะเซตจากแดนหลังกันขึ้นมาเพื่อเป็นการดึงผู้เล่นของฝั่งตรงข้ามเนี่ยให้มาบีบสูงให้มา pressing เราสูงนะครับใน play นี้ก็เหมือนกันนะครับนะบอลเนี่ยเริ่มมาจากที่ร็อบโฮลดิ้งนะครับนี่คนนี้นะที่ได้บอลอยู่คือร็อบโฮลดิ้งนะครับร็อบโฮลดิ้งใน play เนี่ยเขาได้บอลแล้วก็โดนติโมแวร์เนอร์เนี่ยถึงตัวอย่างรวดเร็วทันทีนะครับทำให้โฮลดิ้งเองเนี่ย มันไม่สามารถที่จะจ่ายขึ้นหน้าแบบจังหวะหวาดเสียวได้ โฮลดิ้งก็เลยทำได้ง่ายๆเพียงแค่แปะคืนไปให้แรมเดล นะครับแปะคืนไปให้แรมเดลพอแปะคืนไปให้แรมเดลเสร็จปุ๊บร็อบโฮลดิ้งก็ฉีกตัวเองลงมาต่ำนะฉีกตัวเองลงมาต่ำเพื่อที่จะมารับบอลแรมเดลที่ฝั่งขวานะครับแต่แน่นอนแวร์เนอร์เนี่ยจากตอนแรกที่ตามร็อบโฮลดิ้งอยู่เนี่ยพอบอลมันมาถึงแรมเดลเนี่ยนะครับแวร์เนอร์เองเขาก็พยายามวิ่งกดดันแรมเดลทันทีโดยที่ปล่อยโฮลดิ้งไปใน play นี้นะครับทันทีที่บอลมาถึงแรมเดลนะแน่นอนว่าแวร์เนอร์ก็วิ่งเข้าชาร์จนะทำให้แรมเดลเองไม่สามารถเก็บบอลไว้กับตัวได้นานเหมือนกันแต่มันจะมีอยู่คนหนึ่งที่วิ่งลงมารับบอลก็คือเอลเนนี่ในเกมนี้ซึ่งเป็นเบอร์ 6 ในเกมวันนี้นะครับ ตำแหน่งเบอร์ 6 ของเราเนี่ยนะครับนะผมว่าเราน่าจะรู้กันอยู่แล้วว่ามันคือตัวแกนกลางจริงๆของทีมนะครับไม่ว่าจะเป็นเอลเนนี่ปาเตเดแคนไลท์จอร์จินโยหรือใครก็ตามที่มาเล่นนะครับตำแหน่งหน้าที่หรือว่าบทบาทในการสวิตช์บอลเนี่ยนะครับจากซ้ายไปขวาจากขวาไปซ้ายเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องทำให้ได้ปาเตทำได้ดีแต่วันนี้เป็นเอลเนนี่ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าเอลเนนี่เองก็เมื่อ compare กับปาเตเนาะอาจจะไม่ได้ดีเท่าขนาดนั้นนะครับแต่ใน play นี้พอมันเป็นเอลเนนี่แล้วเนี่ยนะครับเขาก็สามารถทำตาม job ได้ดี เอลเนนี่วิ่ง drop ตัวเองลงมาทันทีเพื่อที่จะขอบอลต่อจากแรมเดลนะครับนะซึ่งแรมเดลก็เห็นแต่ว่าใน play นี้เมสันเมาส์เองก็พยายามวิ่งกดดันบังเอลอยู่เช่นกันทำให้บังเอลทันทีที่ได้บอลจากแรมเดลเสร็จปุ๊บ แปะออกทางขวาทันทีมันเลยมาถึงเบนไวท์ซึ่งล็อบโฮลดิ้งเองใน play นี้เอาจริงๆเองเขาก็พยายามจะวิ่งมารับบอลเช่นกันแต่ว่าบอลมันกักบอลมันไม่ได้พุ่งตรงเข้าตัวหาล็อบโฮลดิ้งอะนะครับบอลมันกักกักทำให้โฮลดิ้งเองเนี่ย ต้องพยายามวิ่งประคองมาด้วย วิ่งประคองแล้วด้วยความล็อบโฮลดิ้งอะทุกคนมันก็อาจจะไม่ได้มั่นคงขนาดนั้นนะครับทำให้โดนผู้เล่นเชลซีเนี่ยกดดันทันที แล้วพอกดดันเสร็จปุ๊บล็อบโฮลดิ้งเนี่ยเขาไม่สามารถจ่ายขึ้นหน้าได้แบบ แม่นยำอยู่แล้วเขาก็ต้องออกปล่อยให้บอลเนี่ยไหลมาทางขวามาให้เบนไวท์ นะครับมาให้เบนไวท์ซึ่งแน่นอนว่าด้วยตำแหน่งการเดินทางของบอลเนี่ยนะครับมันค่อนข้างที่จะไกลผู้เล่นเชลซีเองเขาก็อ่านเกมมาอยู่แล้วความที่บอลเดินทางไกลทำให้มาร์คอสอลอนโซที่เป็นแบ็กซ้ายในวันนั้นนะครับสามารถเติมขึ้นมาสูงเพื่อพยายาม กดดันเบนไวท์ เช่นกันกับกองเต้นะครับกองเต้เองก็ตามโอเดกาดแน่นเลยทำให้ใน play นี้ทีมเราค่อนข้างที่จะตึงพอสมควรแต่ว่าเบนไวท์ก็ถือว่ายังนิ่งพอทันทีที่บอลมาถึงเขาปุ๊บเขาจ่ายบอลเข้ากลางทันทีซึ่งตรงกลางมีใครทุกคน มีบังเอลอยู่นี่คนเดียวเลยนะครับเพราะว่าตามถ้าเกิดเอาตามจริงแล้วเนี่ยนะครับคนที่ต้องมาประกบบังเอลเนี่ยมันควรจะเป็นแวร์เนอร์แต่ด้วยความที่เป็นแวร์เนอร์เนาะเราก็เข้าใจเพราะว่าเขาเนี่ยวิ่งขึ้นไปกดดันผู้รักษาประตูแล้วนะครับเขาอาจจะละเลยไปนิดนึงกับการที่จะต้องมาปิดบังเอลถ้าหากว่าแวร์เนอร์มาอยู่ตรงเนี้ย มาอยู่ใกล้ๆบังเอลอ่ะบังเอลไม่สามารถเล่นบอลได้แน่ๆนะครับไม่สามารถเล่นได้เลยแต่ใน play นี้พอมันอยู่ไกลแบบนี้แล้วเนี่ยมันทำให้เบนไวท์เลือกจ่ายให้บังเอลได้นะครับและบังเอลก็ถือว่าทำตามแท็กติกได้ดีนะครับวิ่งเคลื่อนที่มารับบอลตรงบริเวณพื้นที่ว่างตรงนี้ ได้ดี และแน่นอนด้วยมันจะมีหนึ่งคนคุณลองสังเกตกองเต้ดีๆกองเต้เนี่ยจากตอนแรกที่เขาพยายามตามโอเดกาดอยู่นะครับเขาเนี่ยเห็นแล้วว่าตรงนี้มันมีบังเอลอยู่ ซึ่งถ้าหากว่ากองเต้เนี่ย วิ่งตามโอเดกาดไปแบบเรื่อยๆเลยเนี่ยซึ่งโอเดกาดมันจะวิ่งขึ้นหน้าอยู่แล้วนะครับใน play เนี่ยถ้ากองเต้ตามขึ้นไปมันจะเท่ากับว่าตรงเนี้ยมันจะยิ่งโล่งเลยนะมันจะไม่มีนักเตะเชลซีสักคนเลยและบังเอลจะโล่งมากๆซึ่งมันไม่ใช่สิ่งที่ควรจะเป็นแบบนั้นทำให้ใน play เนี่ยเมื่อโอเดกาดฉีกตัวออกจากกองเต้ได้แล้ววิ่งขึ้นหน้ากองเต้ไม่ได้ตามขนาดนั้นแต่พยายามยืนกักเลี้ยงลายเพื่อกดดันบังเอล แน่นอนปึ้ง พอบอลถึงบังเอล ใน play เนี้ยก็ต้องบอกว่ามันไม่ได้สวยงามอย่างที่คิด เพราะว่าถ้าตามที่เราคิดกันก็คืออะไรอ่ะเบนไวท์จ่ายบอลให้บังเอลใช่ป่ะ แล้วก็บอลถึงบังเอลบังเอลพลิกขึ้นหน้า มันควรจะเป็นอย่างนั้น แต่บังเอิญก็ต้องยอมรับว่าบอลใน play เนี้ยจากเบนไวท์อ่ะมันก็เบาเบาประมาณหนึ่งเพราะว่ามันโดนกดดันนะทำให้ใน play เนี้ยเอลเนนี่เองเนี่ย เขาก็ต้องพยายามวิ่งมารับบอลเช่นกัน แต่ว่าพอมันวิ่งมาแล้วเนี่ย มันช้าช้ามากกว่าอลอนโซอลอนโซจากที่ตอนแรกตามเบนไวท์อ่ะพอเบนไวท์จ่ายบอลเข้ามาตรงเนี้ยอลอนโซเขาก็วิ่งขึ้นตามไปด้วย ทำให้ใน play เนี้ยอลอนโซเนี่ยสามารถถึงบอลได้ก่อนเอลเนนี่ เอลเนนี่เนี่ยวิ่งมาจากตรงกลางนะ แล้วก็กะจะขวาดสไลด์ขวาดเลย ตัดบอลเอาให้จบเลย แต่พอเสียบปุ๊บอลอนโซแม่งเก่งไง มันเก่งแล้วมันก็นิ่งมากพอ ยกบอลข้ามตัวบังเอลไปเฉยเลยนะครับ ยกบอลข้ามตัวบังเอลไปปุ๊บ แล้วคุณเห็นข้างหน้ามีใครไหม แวนเนอร์โล่งๆเลย พอล็อบโฮลดิ้งเซนเตอร์อยู่นี่แล้ว มีแค่กาเบรียลคนเดียวที่เห็นว่าตรงนี้มีแวนเนอร์โล่งๆ ใน play เนี้ยล็อบโฮลดิ้งเนี่ยถือว่า ตอนที่เขาออกมาทางขวา พอบอลถึงเบนไวท์แล้วอ่ะเขาตื่นตัวช้ามากกับการที่จะกลับไปประจำตำแหน่ง มันทำให้แวนเนอร์โล่ง มีแค่กาเบรียลคนเดียว ซึ่งกาเบรียลเขาตอนแรกเขาก็ต้องตามลูกากูอยู่ใช่ไหมตามลูกากูอยู่เช่นกันที่ฝั่งซ้ายนะครับเนี่ยตามกันอยู่ตลอดเวลาเลย แต่พอเป็นอย่างนั้นปุ๊บทำให้กาเบรียลต้องตัดสินใจที่จะปล่อยลูกากู และตามมาประกบติโมแวร์เนอร์ซึ่งคือคนที่จะถึงบอลก่อน แต่แน่นอนด้วยความแจ๋วของทีมเรานะครับ การที่กาเบรียลทิ้งลูกากูมาเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเป็นการทิ้งมาโดยที่แบบเออช่างแม่งแล้วปล่อยให้ลูกากูโล่งๆอ่ะเพราะถ้าเป็นอย่างนั้นก็อันตรายมากๆเหมือนกัน แต่ใน play นี้คุณจะเห็นว่ามันจะมีอยู่คนหนึ่งที่ วิ่งไปประกบลูกากูแทนกาเบรียลซึ่งก็คือกรานิตชาก้าครับมันคือการสวิตช์หมุนเวียนอ่ะเมื่อเซนเตอร์ฝั่งขวาไม่อยู่เซนเตอร์ฝั่งซ้ายเลยต้องวิ่งมาฝั่งขวาแทน และทำให้ฝั่งซ้ายโล่งพอฝั่งซ้ายโล่งก็เลยเป็นชาก้าที่วิ่ง drop ลงมาต่ำเพื่อช่วยเล่นเกมรับ อ่ะแต่ใน play นี้ก่อนที่จะเป็นอย่างนั้นนะครับอลอนโซงัดบอลมาให้แวนเนอร์ทันทีที่แวนเนอร์ได้บอลเสร็จปุ๊บ แต่งบอลนิดเดียวพอช้านิดเดียวกาเบรียลถึงบอลเลยกาเบรียลถึงบอลถึงตัวทันทีทำให้ใน play เนี้ยแวนเนอร์ไม่สามารถที่จะเล่นได้สะดวกนัก เพราะว่ากาเบรียลเนี่ยมาถึงแล้ว ยิงก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้ มันทำให้ใน play เนี้ยบอลมันคลุกคลิกนิดนึง และมันก็เป็นล็อบโฮลดิ้งที่วิ่งกลับมาทันแล้วในตอนเนี้ย โฮลดิ้งกลับมาทันแล้ว สามารถมาฉกบอลไปได้ จากทั้งกาเบรียลแล้วก็แวนเนอร์แต่และหรือแต่อย่างใดก็ตาม ตอนแรกโฮลดิ้ง อยู่ตรงนี้ใช่ไหม พอเขาตัดบอลมาได้อะมันเป็นแรมเดลที่ออกมาใน play เนี้ยแรมเดลออกมาแล้วเขาสื่อสารว่าปล่อย ปล่อยก็คือปล่อยเดี๋ยวกูรับบอลเอง สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือโฮลดิ้ง ไม่ได้ปล่อยให้แรมเดลแต่เขาเลือกที่จะเล่นต่อไปให้กรานิตชาก้าก็คือเลี้ยงต่อผ่านหน้าแรมเดลไปเลยอะเลี้ยงผ่านหน้าแรมเดลซึ่งถามว่าวิธีการตรงเนี้ยมันผิดไหมผมมองว่ามันก็ ไม่ได้ผิด แต่มันก็อันตรายเหมือนกัน เพราะถ้าหากว่ายังไงบอลถึงแรมเดลคว้าไว้กับมือ play นี้มันจบ แต่ในเมื่อโฮลดิ้งเลือกเล่นแบบนี้โอเค ความเสี่ยงมันก็เกิดขึ้นนิดนึงนะครับ บอลจากที่ควรจะเข้ามือแรมเดลล็อบโฮลดิ้งมันเลี้ยงผ่านหน้าไป แล้วก็จ่ายไปให้ชาก้าที่ลงมายืนตรงนี้แทน และพอบอลถึงชาก้าแน่นอนว่ามันก็มีลูกากูวิ่งเข้ามาใช่ไหมลูกากูเนี่ยมองอยู่แล้ว มองชาก้าอยู่แล้วปุ๊บพอบอลมาถึงชาก้าลูกากูวิ่งเข้ามาทันที แต่ใน play นี้ต้องบอกว่าชาก้าโชว์เทพเลยครับ โชว์เทพจัดๆเลยครับเพราะทันทีที่ลูกากูวิ่งเข้ามาใช่ป่ะชาก้าเขาแตะบอลอ้อมลูกากูไปนิดนึงเฉยเลย แต่อ้อมลูกากูไปเฉยเลย และถ้าเราไปดูกันในวิดีโอเต็มๆเราจะเห็นภาษากายของชาก้าว่าเขาตั้งใจที่จะเล่นแบบนี้มากๆ และทันทีที่เขาแตะบอลข้ามลูกากูมาได้ เขาส่งสัญญาณมือให้เพื่อนบอกว่าหยุดทุกคนไม่ต้องแย่งกู โดยเฉพาะไอ้ล็อบโฮลดิ้งที่มึงวิ่งมาด้วยเนี่ย <laughs> มึงหยุดเลย ไม่ต้องยุ่งกับกู ปล่อยกูไปปุ๊บ พอบอกให้ปล่อยอย่างนั้นปุ๊บชาก้าเนี่ย เขาหันหน้าตรงนี้ใช่ไหม แต่หลบลูกากูเสร็จปุ๊บเขาก็เลี้ยงบอลขึ้นหน้ามาทางนี้ปุ๊บ พอเลี้ยงขึ้นหน้ามาทางนี้ก็จะเห็นว่ามันก็จะมีมาร์กอสอลอนโซอยู่ แล้วอลอนโซก็เป็นด่านที่2ที่จะพยายามวิ่งมาแย่งจากชาก้า แต่ชาก้าก็ยังนิ่งมากพอและแตะลอดดากอลอนโซไปเฉยเลย แล้วพอมันลอดเสร็จปุ๊บเนี่ยทิศทางบอลมันมาทางนี้ มันมาทางนี้ ทันทีเลย แล้วพื้นที่มันเยอะมากๆ พื้นที่มันเยอะมากๆ อันตรายเลยทันที พอชาก้าแตะลอดไปปุ๊บโล่งเลย และมันทำให้ที่บอกอ่ะพอมันมีพื้นที่ตรงนี้แล้วอ่ะ คนที่จะต้องไปแย่งไปกดดันชาก้า ผมมองว่าในเพลงนี้มันก็ควรจะเป็นลอตตันชิกเหมือนกันนะ เพราะดูเป็นลอตตันชิกมันก็ถือว่าอยู่ใกล้นะครับ แต่ไม่รู้ว่าเขาสื่อสารกันยังไงเนาะ มันกลายเป็นกองเต้ ซึ่งกองเต้ก็มี sense ในการเล่นเกมรับตัดบอลอย่างเงี้ยดีอยู่แล้ว พอชาก้าแตะมาปุ๊บมันจะมีความยาวนิดนึง พอความยาวเสร็จปุ๊บกองเต้แม่งวิ่งสวนเลยกะจะไปแย่ง แต่แน่นอนว่าพอกองเต้มันจะไปแย่งเนี่ย จะเห็นเลยว่าชาก้าเขาใจเย็นและก็นิ่งมากพอ แล้วอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ play แรกว่ากองเต้เนี่ย งานของเขาหลักๆเลยก็คือพยายามตามประกบโอเดการ์ด แต่พอกองเต้มันมี job อื่นขึ้นมา อย่างเช่นใน play นี้ job ของมันก็คือต้องเข้าไปแย่งชาก้า มันทำให้โอเดการ์ดเนี่ยวิ่งขึ้นหน้ามาแบบโล่งๆเลยโดยที่ไม่มีกองเต้แล้ว เพราะกองเต้อยู่ตรงนี้ กองเต้อยู่ตรงนี้นะครับ ไม่มีกองเต้แล้ว และมันคือจังหวะ counter press ของเราทันที เพราะว่าอะไร เพราะว่าแดนหน้าแล้วก็กองกลางของเชลซีอยู่ตรงนี้แล้ว เท่ากับว่าตรงนี้ที่เหลือของเชลซีอ่ะมันคือข้างหลัง มันคือแผงหลังหมดเลย และชาก้าก็เลือกที่จะจ่ายไปให้โอเดการ์ด ได้แบบ ง่ายๆ แล้วก็ใจเย็นแล้วก็มีพื้นที่ด้วย และใน play นี้โอเดการ์ดเองก็ไม่สามารถที่จะโดนแย่งได้ด้วย เพราะอะไร เพราะว่าคนเนี้ยจากที่เมื่อกองเต้ไปตรงเนี้ยเขาควรจะเป็นคนที่มาประกบโอเดการ์ดแทน มันก็ไม่สามารถมาประกบโอเดการ์ดได้ เพราะว่าเอ็ดดี้เอ็นเคเทียมันวิ่งลงมาด้วย มันวิ่งลงมาคอยดึงความสนใจอยู่ด้วย ถ้าหากว่าไอ้นักเตะคนนี้ของเชลซีเนี่ยนะครับคนเนี้ย มันทิ้งเอ็ดดี้แล้วไปตามโอเดการ์ดเอ็ดดี้ก็จะโล่งทันทีแล้วก็วิ่งขึ้นหน้า ซึ่งมันอันตรายยิ่งกว่าอีกนะครับมันเลยทำให้ใน play เนี้ยโอเดการ์ด เป็นคนที่ได้เล่น แบบโล่งๆง่ายๆ และด้วยความโอเดการ์ดอะทุกคน ทันทีที่เขาได้บอลปุ๊บเขาพลิกขึ้นหน้าทันที เขาพลิกขึ้นหน้าแล้วพอพลิกขึ้นหน้าปุ๊บคุณจะเห็นเลยว่าเนี่ยลายมันจะชัดเลยว่ามันจะเป็นแบบนี้ น่าจะเป็นอันเดรสคริสเตนเซนนะใน play นี้แล้วก็ ติโกซิวาเนี่ยพอโอเดการ์ดพลิกขึ้นหน้าปุ๊บเนี่ย ข้างหลังเชลซีเหลือแค่ 4 คน และมันเป็น 4 คนในบริเวณประมาณครึ่งสนามอ่ะแล้วซาก้าก็เลี้ยงลายอยู่ตรงเนี้ย เลี้ยงลายอยู่ฝั่งขวา ฝั่งซ้ายก็จะมีนูโน่ตาวาเรสเติมขึ้นมาเหมือนกัน นูโน่ก็เติมขึ้นมาสมิธโลอยู่ตรงนี้โอเดการ์ดอยู่ตรงนี้เอ็ดดี้หน้าเป้าวิ่งขึ้นหน้าแล้วพอเอ็ดดี้มันพุ่งขึ้นหน้าแน่นอนไอ้คริสเตนเซ่นเนี่ยจากตอนที่มันตามเอ็ดดี้อ่ะพอเอ็ดดี้มันพุ่งขึ้นหน้าปุ๊บคริสเตนเซ่นมันก็ต้องพุ่งตามไปด้วย พอมันยิ่งวิ่งพุ่งตาม มันก็ทำให้โอเดการ์ดยิ่งมีพื้นที่เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆในการเลี้ยงกินตัวเข้ามา แล้วก็จ่ายต่อมาให้ซาก้าตรงนี้ ซึ่งพอมาถึงซาก้าคุณจะเห็นเลยว่าเนี่ย มันยิ่งอันตรายมากๆกับเชลซี พอซาก้าได้บอลปุ๊บได้ดวล1-1นะครับ1-1กับแบ็กซ้ายน่าจะเป็นมาลองซาในเกมนี้ถ้าจำผิดขออภัยนะ มาลองซาได้1-1กับซาก้า โดยที่คริสเตนเซ่นก็โดนเอ็ดดี้พาไปอยู่ ตรงกลางที่เป็นกองเต้เป็นลอปตันชีก็ยังไม่มีใครลงมาทัน มาลองซาโดน 1-1นะครับ ซึ่งใน play นี้พอซาก้าเลี้ยงมาถึงจุดพื้นที่ที่มันพออันตรายและซาก้าเลือกที่จะตัดเข้าในนะครับ ตัดเข้าในทันที ซึ่งใน play นี้ผมรู้สึกว่าเป็นการตัดสินใจที่ดีมากของซาก้านะครับ เพราะอะไร เพราะถ้าหากว่าซาก้าฝืนเลี้ยงต่อไปอีกหน่อย ซึ่งมันโอเค มันอาจจะได้ในเรื่องของพื้นที่ที่มันเข้าไปลึกมากขึ้น แต่เช่นกันพอมันลึกมากขึ้นแล้วอ่ะ กองหลังเชลซีมันก็จะวิ่งลงมาลึกด้วย แล้วพอมันวิ่งลงมาลึกอ่ะ มันเจาะยาก มันเจาะยาก ดังนั้นสิ่งที่ซาก้าเลือกทำใน play นี้ก็คือการเลี้ยงหักเข้าในตรงเนี้ย ถือว่าถูกแล้ว เพราะว่ามันมีพื้นที่ข้างหลังอยู่เยอะ มันยังเปิดอยู่ ยังมีช่องมีลายให้วิ่งได้เยอะ ถ้าหากว่าเลี้ยงไปสุดเส้นแล้วหักเข้ากลางอ่ะ ช่องมันจะน้อย มันจะปิดมากกว่านี้ ซาก้าฉลาดมากที่จะเลือกตัดเข้าในจังหวะนี้นะครับ และแน่นอนว่าใน play เนี้ยโอเคว่านักเตะเชลซีเริ่มลงมาเยอะแล้วก็จริง แต่มันยังเป็นจังหวะที่กำลังวิ่งมาอยู่อ่ะ มันยังไม่ใช่จังหวะที่เขาหยุดแล้วก็ตั้งโซนตั้งรับได้แบบสมบูรณ์แบบ มันเป็นจังหวะวิ่ง พอซาก้าตัดเข้าในเสร็จปุ๊บ ซาก้าเลือกที่จะจ่ายเข้าในให้โอเดการ์ด นะ จ่ายเข้าในให้โอเดการ์ดแล้วพอจ่ายเสร็จปุ๊บซาก้าแม่งวิ่งต่อเลยเห็นป่ะ ซาก้าแม่งวิ่งต่อเลย โดยที่โอเดการ์ดจะสามารถยกให้ซาก้าก็ได้ จ่ายออกซ้ายก็ได้ จ่ายให้เอ็ดดี้ก็ได้ โอเดการ์ดทางเลือกเยอะเยอะมากๆนะครับ และตำแหน่งบริเวณตรงเนี้ยมันคือบริเวณ half space ฝั่งขวา ตำแหน่ง half space มันเป็นตำแหน่งที่โอเดกาด มักที่จะโจมตีคู่แข่งได้บ่อยๆ อยู่แล้ว ใน play นี้โอเดกาดมีพื้นที่มีเวลามี choice เยอะมากๆ ว่าจะทำอะไร ซาก้าวิ่งข้างหน้าดึงมาลองซาไปได้นะครับอลอนโซก็ไม่ได้มีความ aggressive ที่จะแย่งบอลโอเดกาดขนาดนั้น กองเต้ก็ไกลเกินไป คริสเตนเซนกับเตียโกซิวา ก็เป็นคู่เซนเตอร์ที่ก็ไม่ควรจะออกจากตำแหน่ง ทำให้ใน play นี้เมื่อโอเดกาดได้บอลปุ๊บโอเดกาดก็ใจเย็นและนิ่งมากพอที่จะแต่งบอลนิดนึง แล้วก็หันมาทางซ้ายมือตัวเอง ซึ่งทางฝั่งซ้ายมือตัวเองเนี่ย choice เยอะมากๆ มีถึง 3 ตัว choice ที่ง่ายที่สุดก็คือเอ็ดดี้เอ็นเคเทีย จ่ายให้เอ็ดดี้ใกล้ๆ และเอ็ดดี้จะไปแต่งต่อไปยิงอะไรก็ว่าไปนะครับ ซึ่งเอ็ดดี้เนี่ยในเกมนี้มีความมั่นใจด้วยนะ ประตูแรกเขาก็เป็นคนยิงเข้ามานะครับ หรือจะยกไปแบบเวอร์ๆเลย ไปให้ตัวไกลอย่างนูโน่ตาวาเรสที่เติมเข้ามาข้างหลัง choice นี้ข้างหลังเนี่ย ให้นูโน่วิ่งเข้าไป ก็ได้เช่นกัน อันนั้นก็จะเป็น vision แบบเวอร์ๆแบบสไตล์โอซิลเลยเวอร์ๆเลยนะครับ หรืออีกทางหนึ่งซึ่งก็เป็นทางที่ไม่ได้แย่แล้วก็ง่ายเหมือนกันก็คือ ก็จ่ายให้สมิธโล พอสมิธโลกำลังวิ่งเติมขึ้นมานะครับ วิ่งเติมขึ้นมา และใน play นี้สิ่งที่โอเดกาเลือกทำก็คือจ่ายให้สมิธโลครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคุณเห็นลอฟตันชีกไหมภาษากายเขาอะเขาเหมือนจะหยุดเล่นไปชะงักไปวิหนึ่งแล้วอะซึ่งวิหนึ่งเนี่ยที่เขาหยุดเล่นอะมันเป็นวิที่สมิธโลเนี่ยพยายามวิ่งขึ้นหน้ามาขอบอล และเมื่อโอเดกาจ่ายบอลให้สมิธโลปุ๊บ มันจึงเป็นภาพนี้ รูเบนลอฟตันชีกไม่ทันระวังสมิธโลที่วิ่งมาจากข้างหลังใน play นี้ ไม่ทันระวังบอลผ่านหน้ามาดื้อๆเลยนะครับ และไอ้คู่เซนเตอร์เอง2คนเนี่ยนะครับไอ้ทางแบ็คขวากับทางติโกซิวาเนี่ยนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะวิ่งเข้ามากดแย่งสมิธโลตัดบอลสมิธโลได้ เพราะว่าเอ็ดดี้มันยืนค้ำอยู่ ถ้าหากวิ่งสุ่ม4สุ่ม5ขึ้นมาเอ็ดดี้ก็โล่งอีก จังหวะมันกักไปหมด แล้วมันเป็นจังหวะเพียงแค่เสี้ยววิ เสี้ยววิที่เชลซีหยุดเล่น เสี้ยววิที่ ลอฟตันชิกหยุดเล่น มันเป็นเสี้ยววิที่สมิธโลวิ่งเติมขึ้นมา และเขาเลือกยิงจังหวะแรกทันทีแบบไม่จับ ตูม ไหลเข้าไป พลิกแซงนำ 2-1 อีกครั้ง จากเอมิลสมิธโล ใน play นี้ในประตูนี้คุณจะเห็นว่ามันเริ่มจากข้างหลังเลยนะ ตั้งแต่การแก้ press แบบตะกุกตะกักของเรา โดยมีบังเอล มีล็อบโฮดิ้งที่อาจจะไม่ได้เหนียวแน่นขนาดนั้นในเรื่องของการแก้ press แต่ก็ต้องชื่นชมทั้งโฮดิ้งทั้งบังเอล หรือแม้กระทั่งแรมเดลก็ตามว่า โอเคเขาอาจจะไม่ได้เชี่ยวชาญขนาดนั้น แต่เขาก็ยังสามารถทำตาม job ทำตามหน้าที่ได้ดี รู้ว่าต้องทำอะไร และมันก็เป็นไปตามแบบฉบับจริงๆอ่ะ เนี่ยไล่เข้ามาไล่เข้ามาฟุบสุดท้ายมาจบที่การยิงประตูอ่ะ counter attack ครับทุกคนใน play นี้คือจังหวะ counter attack ที่เริ่มจากข้างหลังอีกแล้ว แล้วก็สวยงามมากๆ แล้วก็เป็นประตูสำคัญมากๆของสมิธโล เพราะว่าอย่างที่เราจำกันได้เนาะ ฤดูกาลนั้นในช่วงเวลาเนี้ย เป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากมากๆ เกมเนี้ยก่อนเจอกับเชลซีเนี่ยไม่มีใครคิดหรอกว่าเราจะชนะเชลซีได้แบบนี้ใช่ป่ะแต่จบเกมเราชนะ 4-2 นะครับที่เอ็ดดี้ยิง 2 ลูกอ่ะ แล้วเกมถัดมาเราก็เจอแมนยูที่ชนะไปเท่าไหร่ 1-0 หรือ 2-1 อ่ะที่ ไอ้นูโน่มันยิงอ่ะอย่างที่บอกไปว่าประตูนี้ถือว่าเป็นการพูดถึงสมิธโลกันแล้วกันนะเพราะสมิธโลเป็นคนยิงประตูเนาะแล้วก็ในช่วงนี้สมิธโลก็กำลังมีข่าวย้ายทีมอยู่เนาะเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะได้ย้ายหรือเปล่าก็เลย ถ้ามันจะย้ายไปจริงๆเนี่ยนะครับก็อ่ะเอาประตูของเขามาพูดถึงซะหน่อยถือว่าสวยด้วยแล้วก็เป็นประตูที่บ่งบอกถึง DNA อาร์เซนอลเนี่ยได้อย่างดีมากๆเหมือนกันนะครับกับประตูนี้เนาะ อ่ะประมาณนี้นะครับกับรายการ Ghost Goal Analysis ในวันนี้ถ้าใครชอบก็ฝากทุกคนนะครับช่วยกันกดไลค์ให้หน่อยนะขอคนละ1ไลค์ใครยังไม่ได้กด Subscribe ช่องก็กดติดตามกด Subscribe ไว้ให้หน่อยนะครับมีรายการเยอะมากๆนะทั้งพอดแคสต์ทั้ง Ghost Goal ทั้งรายการ Talk สุขาแล้วก็มีไลฟ์สดวิเคราะห์เรื่องต่างๆมากมายทั้งอาทิตย์มีให้ดูเรื่อยๆเลยนะครับก็ใครเป็นแฟนอาร์เซนอลหรือว่าเป็นแฟนทีมอื่นที่อยากจะเข้ามาดูเนี่ยก็สามารถกดติดตามกันไว้ได้นะครับนะฝากด้วยนะครับทุกคนโอเควันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับทุกคนไปแล้วครับสวัสดีครับ ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ บ๊ายบาย